อ่ะครับนะก่อนเลยต้องขอกราบสวัสดีด้วยแล้วกันนะครับนะตอนนี้เวลานี้ครับนะ มีคนขอมานะครับ ขอเกมนะ ต้นไม้แห่งโชคลาภอันมั่งคั่งนี้นะครับ หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับกับ Fortune Tree นะครับมาเดี๋ยวขอไปกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไปกันต่อที่ bet หนึ่งบาทเราเติมเข้าไปนะสำหรับเกมนี้ สามร้อย บาท เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ ขอกันเข้ามานะพี่ลองเล่นเกมนะครับ Fortune Tree ให้ผมหน่อยนะครับ คนทุนน้อยนะครับ มาผมเติมเข้าไป สามร้อย บาท เดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะครับ ว่าเราจะเล่นได้ทำกำไรได้เท่าไหร่นะครับ มาคนทุนน้อยดูไว้เป็นแนวทางนะครับ มาเดี๋ยวขอเปิดเทอร์โบก่อนเลยแล้วกันนะครับ ดอกนี้เปิดเทอร์โบมาแล้วขอสวยๆหน่อยแล้วกันนะเออ มาดิครับนะไหลใจไหลแจกสวยงามดอกนี้ ขอกันเข้ามานะครับนะเฮียเสือจัดให้เลยนะครับกับนะฟอร์จูนนะทีนี้นะครับหรือต้นไม้แห่งโชคลาภอันมั่งคั่งนี้นะครับ เดี๋ยวมารุ้นกันต่อนะครับ ว่าเวลานี้ตอนนี้ครับนะ bet หนึ่งบาทของเราจะเล่นได้เท่าไหร่ทำกำไรได้เท่าไหร่นะครับ เล่นได้ทำกำไรได้นะครับ บอกไว้เลย bet หนึ่งบาทนี้ครับนะ อย่าดูถูกเงินนะครับ มาไปกันต่อเลยแล้วกันนะ เราเติมเข้าไป สามร้อย บาทหมุนดอกแรกครับนะไหลเข้ามาเลยนะครับ เวลานี้ขอซองอังเปาก่อนเลยแล้วกันนะ ขอซองอังเปาก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขอไปบนต้นไม้หน่อยนะจัดให้เฮียเขาหน่อยสินะ เวลานี้มาดิครับนะ เออ มาขอหลายๆช่องดอกนี้ขึ้นมาแล้วครับนะซองผ้าป่า ซองผ้าป่าขึ้นไปแล้วบนต้นไม้ไปแล้วนะครับหนึ่งซองนะมาเดี๋ยวขอหลายๆซองหน่อยละกันนะครับ ขอตัวคูณเข้าไปเยอะๆนะสำหรับเกมนี้ครับนะให้เราไล่เก็บตัวคูณนะครับ เออนะซองผ้าป่านี้ครับนะขึ้นไปจะแจกตัวคูณให้เราอยู่เรื่อยๆนะครับ ยิ่งมีซองมากครับนะ ยิ่งได้ตัวคูณมากครับนะ บอกไว้เลยนะครับกับ Fortune Tree นะครับหรือเรียกเป็นภาษาไทยครับนะ เรียกกันง่ายๆหรือนะครับ ให้ไปเรียกเลยเกมนี้นะครับ ต้นไม้แห่งโชคลาภอันมั่งคั่งนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดอกนี้นะครับ bet หนึ่งบาทนี้เราทำกำไรได้เท่าไหร่นะครับ อยากมีกินอยากมีเงินใช้นะครับนะดูไว้เป็นแนวทางสำหรับคุณน้อย อยากเล่นอยากแตกอยากตามเดี๋ยวเฮียทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเออที่ที่เฮียเล่นอยู่ตอนนี้เวลานี้ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะสำหรับที่ที่เฮียเล่นอยู่นี่นะ รองรับธนาคาร wallet นะครับนะธนาคาร wallet นะครับให้เลือกธนาคารสแตนดาร์ดชาร์เตอร์ไทยมาดอกนี้หนึ่งร้อยห้าสิบคูณหารไปด้วยนะครับ bet หนึ่งบาทสวยงามดอกนี้ มีกำไรอยากมีเงินกินอยากมีเงินใช้เข้ามาเล่นเข้ามาตามกับเฮียได้เลยนะครับ Fortune Tree นะ ต้นไม้แห่งโชคลาภอันมั่งคั่งนี้นะครับ ให้มาเล่นให้มาตามได้นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาเกมจ่ายเกมแจกเวลานี้ตอนนี้ครับนะโอเค